นี่ค่ะมาค่ะใครจะทานส้มตำกับน้องแอนมานะคะตำเองค่ะ นี่ค่ะผัดหมี่ค่ะ นี่คือส้มตำนะคะ มีใส่มะอึกแล้วก็ใส่ส้มย้อ แล้วก็ใส่ดีปลีค่ะ เป็นคนที่ชอบกินเผ็ดค่ะ นี่คือผักบุ้งนะคะกำเบลอเลย นี่หมดนะคะนี่เป็นคนที่ชอบกินผักมากเลยค่ะ มาค่ะใครจะมาทานกับน้องแอนมานะคะ เผ็ดค่ะ นี่คือเตรียมไว้แล้วค่ะน้ำ แต่น้องแอนไม่ดื่มน้ำเย็นนะคะน้องแอนจะดื่มน้ำธรรมดาค่ะ โอ้ร้อนค่ะ ถ้าจะเปิดแอร์ก็กลิ่นปลาร้าหึงแล้วค่ะ <laughs> เรายังไม่กล้าเปิดค่ะ เตรียมน้ำไว้รอเลยค่ะ เหงื่อแตกโชกเลยค่ะ มาค่ะใครจะมา ผักบุ้งค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ยอดงามๆค่ะ เป็นคนที่ชอบทานผักมากเลยค่ะ ผักนี้ช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นค่ะ ขับถ่ายสะดวกค่ะ มาค่ะมา เร็วเร็วค่ะ งั้นแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ